ก็มาพูดคุยกันนะคะ อาหารช่วยชะลอความชรานะคะ มนุษย์ยุคปัจจุบันนะคะ มีอายุขัยเฉลี่ย 65 ปีนะคะ ชาย 67 พยายามจะอ่านให้ช้าๆนะคะ จะพูดช้าๆนะคะ <laughs> เราเป็นคนพูดเร็วนะ หญิง 72 ปีนะคะ แต่ชีวิตจะยืนยาวได้มากน้อย และมีสุขภาพดีตลอดไปนั้น มีน้อยมาก ส่วนมากจะมีอาการแก่ก่อนวัยเป็นจำนวนมาก เช่น จะมีโรคแทรกซ้อน โรคเสื่อมสภาพ เป็นมะเร็ง โรคหัวใจ เส้นเลือดในสมองแตก โรคไขข้อ หรือโรคต้อกระจกตานะคะ เราก็เป็นนะคะ ต้อหิน เพราะเราใช้สายตาในการทำงานมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูแล มันก็เลย ความดันลูกตาก็เลยสูงนะคะ ก็คุณหมอก็เป็นห่วงว่ากลัวจะเป็นต้อหินก็เลยต้องให้หยอดเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ถึงขั้นเป็นต้อหินนะคะ เป็นระดับความดันตาสูง เพราะเราใช้สายตาในการทำงาน มายาวนานนะคะ เส้นเลือดในสมองแตกนะคะ อาจทำให้มีอายุสั้นลงกว่าที่คิด สาร antioxidant ที่สำคัญที่ช่วยชะลอความเสื่อมหรือความแก่ และยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพอนามัย และอายุวัฒนะมีดังต่อไปนี้นะคะ วิตามิน A และเบต้าแคโรทีนนะคะ เบต้าแคโรทีนจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ในตับ มีมากในผักผลไม้ที่มีสีเหลืองจัดนะคะ เขียวจัดและสีเสดเช่น แครอท พริก ฟักทอง มันเทศนะคะ วิตามิน B1 มีมากในข้าวซ้อมมือ วิตามิน B2 มีมากในรำข้าว ข้าวกล้อง มันฝรั่ง นม นะคะ โนอาซิน พบมากใน ผักผลไม้ มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับขบวนการ ของคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ช่วยให้การเผาผลาญอาหารพลังงานในร่างกาย ถ้าขาดจะเบื่ออาหาร การเจริญเติบโตช้านะคะ วิตามิน B6 มีมากในอาหารทะเล วิตามิน B12 มีมากในเนื้อสัตว์ ปลาไก่นะคะ วิตามิน C มีมากในผักผลไม้นะคะ วิตามิน D มีมากในเนยนมเนยแข็งนะคะ วิตามิน E มีมากในน้ำมันเมล็ดธัญพืช เช่นเมล็ดพืช จมูกข้าวนะคะ แคลเซียมมีมากในนมถั่ว เต้าหู้ คะน้า บรอกโคลี รำ งาดำ ใบกระถิน ใบยอนะคะ แล้วก็ ฟอสฟอรัสมีมากในรำข้าว ข้าวโพด โครเมียมมีมากในกุ้งตับเห็ดนะคะ สังกะสีมีมากในอาหารทะเล หอยนางรม เนื้อไม่ติดมัน กรดโฟลิก วิตามิน B4 นะคะ มีมากในถั่ว